สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับนะฟลุก Fishing Go นะฮะวันนี้นะฟลุกก็จะพามาตกชิงหลิวนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ คลองเปรมประชากรกันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้นะฟลุกก็จะพามาตกกันที่หมายใหม่นะฮะวันนี้หมายนี้ก็ไม่เคยมานะครับใต้ต้นก้ามปูนะฮะ ร่มเงาทั้งวันแน่ๆครับสำหรับหมายนี้ ก็เดี๋ยวนะฟลุกจะมาลองลุ้น ลองตามหา ปลากันดูนะฮะว่าพิกัดนี้จะเป็นยังไงนะฮะตรงนี้ก็จะอยู่ทางเชียงรากน้อยนะฮะ เราก็จะมาลุ้นกันดูว่าวันนี้เราจะหาผลงานเจอหรือเปล่านะครับ และส่วนสำหรับอุปกรณ์ที่นฟุกใช้ในวันนี้นะฮะนฟุกก็จะใช้คันระยะ 3.0 นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นไม้ไต่ ตะกั่วหนักหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่า จากการสำรวจดูแล้ววันนี้น้ำค่อนข้างที่จะไหลนะฮะ ก็กลัวทุ่นเราแบบ ยืนไม่อยู่นะครับ ก็เลยลอง ใช้ตะกั่วหนักๆพันเข้าไปเลยครับ วันนี้กะว่าไม่ให้ทุ่นไหลไปไหนเลยนะฮะน้ำค่อนข้างไหลแรงและทีนี้ตะกั่วนะฟุกก็จะค่อนข้างที่จะเบานะฮะพอปลากินหน่อยครับทุ่นก็จะไหลไหลไหลเราก็ต้องคอยหมุน กล้องตามนะครับ ก็วันนี้เราก็มาตามลุ้นตามเชียร์พร้อมกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ส่วนเหยื่อที่น้าฟุกใช้ในวันนี้ก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมกันเหมือนเดิมนะครับ ไปครับไปลุยกันเลยดีกว่า อุปกรณ์เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปครับทุกคน หมายแรกลงน้ำไปนะฮะ วันนี้ก็พามา นั่งเล่นพิกัดใหม่นะครับ วันนี้นั่งอยู่ใต้ต้นกล้ามปูนะครับวันนี้ อากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากๆนะฮะสำหรับหมายนี้ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่าวันนี้นะฟุกจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันครับว่า ปลาตัวแรกของเราวันนี้จะเป็นปลาอะไรนะฮะ วันนี้พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะชันหน่อยนะฮะ ว่าจะเอาเก้าอี้มานั่งนั่งไม่ได้ฮะเพราะว่าพื้นที่มันชันก็ต้อง ขุดเป็นที่นั่งฮะ <laughs> นั่งริมฝั่งฮะนั่งแบบชิวๆเลยนะ วันนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะพัดแรงนะฮะ ดูซิว่าวันนี้หมายเชียงรากน้อยจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าน้าฟุกก็พามานั่งเล่นคนละจุดกันนะกับที่น้าฟุกตกในทริปก่อนนะครับ หมายแรกไม่มีอะไรครับ หมายแรกยังคงเงียบนะครับ หมายแรก ดูไม้ที่สองนะครับว่าจะเป็นยังไง จะมีตัวหรือเปล่า หรือว่าจะแห้วนะครับ จุดนี้น้าฟุกไม่ชอบตรงที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นร่มนะร่มไม้ลงไปในน้ำนะครับ ส่วนมากปลานิลนะฮะมันจะชอบกินแบบแสงจ้าๆนะฮะแสงที่ส่องลงไปในน้ำจ้าๆถ้ามีร่มไม้หน่อยไม่ค่อยเอานะไปลองวัดดูนะฮะปึ๊บเรียบร้อยครับโดน โอ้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 ปลาอะไรโอ้ยเป็นปลานิลนะฮะหุยใส4 นิ้วเลยนะครับ โอ้โอ้คันจะหักไหมเนี่ย <laughs> นี่ฮะโอ้โหตัวแรกของเราก็เจอไซส์ที่สวยแล้วนะไปครับลุยกันต่อ ถึงจะกินห่างตัวแต่ว่าไซส์โอเคนี่ก็ยอมฮะวันนี้ยอมนั่งรอนะฮะไซส์ดีนะครับปลาวันนี้น้ำมันผัดทุ่นนะครับหินเกี่ยวของเราก็จะเป็นไส้เดือนเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ปลาคลองก็คงจะกินไส้เดือนดีนะว่าทดลองแล้วเอาไอ้ขนมปังเกี่ยวนะฮะบางทีก็ไม่กินนะครับขอวัดตึงๆมือหน่อยขอวัดตึงๆมือหน่อยวันนี้ไม่ค่อยจะมีแดดเลยนะฮะอากาศเป็นมืดครึ้มยังไงไม่รู้เหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนี่ยเพิ่งจะมีแดดออกมาอ่อนๆนะฮะแดดไม่แรงวันนี้ เอาละครับ สับดูนะฮะ สับดูนะครับ มาอีกตัวครับ โอ้ ไซส์ดีอีกแล้ว ไซส์ดีอีกแล้ว ไป เรียบร้อย โอ้ ไซส์สวยอีกแล้วนะครับ ไปครับ ลุยกันต่อนะฮะ เสียงรถไฟมาแล้วจ้า <laughs> เอาละครับ วัดสิครับ วัดสิครับ โอ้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  มาอีกตัวครับ เอา ใส่ที่สวยเลยนะฮะ แต่ว่ากว่าจะมาได้แต่ละตัวนี่ก็ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันครับ <laughs> กินไม่ค่อยจัด มีอาการนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อย มาอีกตัวฮะ บอกแล้ว ทุ่นขยับเมื่อไหร่ มีไซส์งามๆ เอาละครับ ลองดูสิครับ เรียบร้อยฮะ โดนอีกตัวครับ ปลานิลโอ้ ปลาทางนี้ค่อนข้างที่จะไซส์ดีนะ ปลาที่ได้มานี่เกิน3 นิ้วทุกตัวเลยครับ 4 นิ้ว up เลย ไปครับลุยกันต่อ น้ำก็พัดปลาก็กินก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับตัวนี้ <laughs> เอาละครับ เรียบร้อยครับนี่ โอ้ใสดีนะฮะ เป็นไงครับที่เราฟุกบอกว่า ถึงมันจะนานๆตัวเข้ามากินแต่ว่ามันไซส์ปลาโอเคนะนี่ ไซส์ดีเลย ไปครับลุยกันต่อ พูดถึงว่าการตกชิงหลิวนะฮะ ได้มองอาการทุ่นเวลาปลากินอย่างเงี้ย ผมว่ารู้สึก มีความสุขดีนะฮะ เอาละครับ เหมือนจะมีอาการแล้วนะฮะ เรียบร้อยโดนนี่ครับ มาอีกแล้วใสสวยมาอีกตัว อ้าว ไปครับลุยกันต่อ ขอให้ทุ่นมีอาการก็พอแล้วนะครับวันนี้ก็ ปลาไม่ค่อยกินจัดเท่าไหร่นะฮะ สังเกตว่าพักหลังนี้น้าฟุกจะไม่ค่อยไปลงในจุดเดิมนะฮะน้าฟุกก็ จะพานานะ เช็คดูหมายไปเรื่อยๆนะฮะว่าตรงไหนพิกัดไหนฮะว่าช่วงนี้ปลามันเข้าดีนะฮะ ฟุกก็จะทิ้ง พิกัดไว้ให้ในใต้คลิปนะฮะ ว่าตรงจุดไหนปลาเข้านะฮะถ้าปลาเข้าดีอย่างนี้ก็ นานาก็มาลองนั่งเล่นดูนะครับ สำหรับ คนที่ชื่นชอบ ในการจ้องทุ่น ถือว่าสนุกเพลิดเพลินครับ การตกชิงหลิวก็ไม่ค่อยสิ้นเปลืองนะฮะเหยื่อก็ใช้แค่นิดเดียวฮะ วัดสิครับ เรียบร้อย โดนอีกตัวครับ ไปครับลุยกันต่อ ปลาก็ยังเข้ามากินอยู่ตลอดนะฮะ วัดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ <laughs> สายของเราไม่จมฮะมันไปพาดกับใบไม้ที่มันลอยมากับน้ำ อึ๊บเรียบร้อยโดนโดนนี่ฮะ มาอีกตัว โอ้ยใสดีเลยฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ว้าว แก้ว ไปครับ ลุยกันต่อ สายมันชอบไป พาดกับใบไม้ที่มันลอยมากับน้ำ ทีนี้มันทำให้อาการทุ่นเรามันเพี้ยนนะฮะบางทีผมก็คิดว่าปลากินตลอดเลย ว่าใบไม้มันลอยมากับไปกับน้ำนะ มีอาการครับอ๊บโอ้โหโดนโดนอีกตัว ไป นี่นี่โอ้ ใสดีนะครับ ใสดีเลย นี่ แก้ว ครับก็โอเคนะฮะก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับพิกัดนี้โอ้โหบอกเลยว่าปลานิลค่อนข้างที่จะไซส์โอเคเลยนะครับสำหรับหมายนี้ที่น้าฟุกมาทดลองให้ดูนะฮะว่าหมายนี้ก็ยังไม่เคยมานะฟุกก็จะ มาทดลองให้ดูแต่ละจุดละจุดนะฮะว่าจุดไหนบ้างที่ปลาเข้าดีนะฮะแต่ว่าจุดนี้ที่น้าฟุกมาลง คลิปนี้นะฮะปลาค่อนข้างที่จะไซส์ดีกว่าทุกคลิปเลยนะฮะว่าปลาค่อนข้างที่จะ size up 4 นิ้วกว่าๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้ก็ สุดยอดเลยนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปสรุปผลปลารวมของเราในทริปนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นะฟุกมีผลปลารวมกันมากน้อยแค่ไหนครับ ไปดูข้างล่างเลยฮะไม่ได้ครับมันชันเดี๋ยวนะฟุกยกขึ้นมาให้ดูนะฮะ มาครับมาดูผลปลารวมของเราในทริปนี้กันเลยนะฮะ วันนี้ต้องเอาขึ้นมายกให้ดูข้างบนนะครับเพราะว่า ข้างล่างไม่มีพื้นที่เลยฮะค่อนข้างที่จะพื้นที่ข้างล่างนะ ชันมากๆเลยฮะ นั่งก็นี่ก็บางทีนั่งไม่อยู่ฮะ <laughs> ตูดพลอยที่จะไหล ลงเรื่อยๆนะฮะนะ มาลุ้นผลปลารวมของนาฟุกในทริปนี้กันเลย นี่ครับ ผลปลารวมในทริปนี้นะฮะ โห บอกเลยว่าหมายนี้เด็ดจริงๆฮะ ดูครับ ปลาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆฮะ ว้า สุดยอด โอ้ เอาเรื่อง ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าพิกัดนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวน้าฟลุกก็จะทิ้งพิกัดไว้ให้นะฮะ เผื่อนาๆท่านใดสนใจอยากจะมาลองเล่นตรงที่น้าฟลุกตกในวันนี้นะฮะ ก็จะทิ้งพิกัดไว้ให้ครับ ก็สำหรับทริปนี้นะฮะ ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าฟลุก Fishing Go ช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะฮะ ว่าน้าฟลุกจะพาไปตกปลาที่ไหนหรือพิกัดไหนดีนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ
ครับ แล้วเราก็กลับมาถึงกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นไซส์ปลานะฮะ ไซส์ปลาโดยรวมนะครับ ไซส์ก็สวยเลยนะครับ นี่ครับ ก็มาดูกันชัดๆนะฮะ ปลานิลไซส์งามๆเลยครับ สำหรับหมายนี้ ปลาตะเพียนก็ไม่ธรรมดาครับ นี่ สุดยอด